ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องบ้านเมี่ยงเสียงกระเดาเดาแงะพี่น้องบ้านเฮาทุกผู้ทุกคน อันนี้ก็เสียงประกาศประชาสัมพันธ์จากแม่อบตค่ะ แม่อบตสัปรังเคมาประกาศแทนท่านผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ใหญ่บ้านบ่อยู่ค่ะไปประชุม
แม่อบตมีข่าวดีมาฝากพ่อแม่พี่น้องที่เป็นคอเหล้าขาวสองแปดห้ารีเจนซี่แสงโสมหรือข้อหงนะคะวันพรุ่งนี้เพิ่นจะเริ่มเปิดการขายเพียงสองวันเท่านั้นคือหนึ่งถึงสองพฤษภาคมก่อนสิต่อพรกฉุกเฉินไปอีกหนึ่งเดือนนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยากกักตุนมีรถขายรถมีบ้านขายบ้านที่ดินเอาไปจำนำบ้านเอาไปจำนองทองเอาไปจำโทรศัพท์อยู่ในมือก็เช่นกันค่ะเอาไปจำให้เรียบร้อยเพื่อเตรียมเงินนะคะพ่อค้าแม่ขายก็คือกันนะคะมืออื่นเปิดให้เพิ่นซื้อแล้วก็วันที่สองคือกันนะคะอย่าย่านถูกจับค่ะเพราะว่าแม่อสมเบิ่งข่าวมื้อเช้าเพิ่นประกาศให้ขายได้แล้วนะคะอย่าย่านถูกจับอย่าย่านเหล้าและเบียร์ของท่านเบิดอายุค่ะเพิ่นประกาศให้ขายได้แล้วนะคะขายให้เพิ่นและค่ะกันเพิ่นไปถามซื้อมื้ออื่นนะคะคันพี่น้องท่านใดกักตุนไว้หลายก็อย่าลืมโทรมาหาแม่อบตนำแน่แม่อบตจะแวะไปรับประทานด้วยนะคะสองแปดห้าบ่กินรีเจนซี่บ่มักแสงโสมไปไกลๆค่ะเหล้าขาวแม่อบตกับบ่กินค่ะย่านนาแลนะคะอ่าแม่อบตมักหงค่ะกินบัดใดหงตีบัดด้านค่ะ ค่ะข่าวนี้ถือว่าเป็นข่าวใหญ่นะคะมีพีบอกพีมีน้องบอกน้องอบตบอกอสมน้ำแน่หาอสมประโยชน์ใช้อาเบดบ่ได้ยินข่าวนี้นะคะคันหลวงพ่อได้ยินหลวงพ่อก็ให้บอกแม่ซี่สังกะลีก็ให้บอกสีกานำเด้อพี่น้องค่ะ
กะมาแจ้งพี่น้องบ้านเฮาประมาณส่ำนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ